สวัสดีครับ วันนี้พบกับภูมิใจอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับภูมิเนี่ยก็จะมาเล่นเว็บในตำนานอย่าง Y8 นั่นเองนะครับ เพราะว่าภูมิใจเนี่ยได้ยินข่าวลือมาว่าเว็บ Y8 นะครับจะปิดตัวลงในสิ้นปีนี้นะครับ
สิ้นปีนี้นะครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ แต่เขาจะเปลี่ยนจากระบบโปรแกรมมาด้วยFlash นะครับ ทีนี้เขาเลยจะเปลี่ยนเป็น HTML5 นะครับ ตัวนี้นะครับภูมิใจก็เลยอยากจะมาเล่นส่งท้าย Y8 ที่ผลิตโดย Flash นะครับ ก็อยากจะมารำลึกความหลังตอนสมัยเรียนคอมอยู่ป.5 นะครับ ที่แอบเล่นเกมนะครับ กับเพื่อนเล่นเกม2คนแล้วก็กดไปกดมาก็สนุกมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันดีกว่าครับ ว่าภูมิใจจะเล่นเกมอะไรในเว็บ Y8 ไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเว็บY8 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาหาเกมที่เราจะเล่นกันดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลัง loading อยู่ ว้าว มีเสียงประกอบซะด้วย ขอปิดเสียงดีกว่า โอเค เราเล่นแบบออนไลน์ครับ โอเค มาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลย โอ้ มาดูกัน แมน โอ้โห เจอกงจักรใบพัด เจอต้นคริสต์มาส เหมือนว่าเราจะอยู่ในฤดูหนาว มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย เดี๋ยว ทำไมมันข้ามได้ อันนี้ยังดูไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เราก็แค่กดเร่งเครื่องไป เดี๋ยว โอเค ทุกคนมันเริ่มยากแล้ว แต่ก็ยังไม่ และแค่ระคายมือผมเท่าไหร่ มันด่านแรกโอ้ยเดี๋ยวอ๋อ ตอนแรกนึกว่าจะตายซะแล้ว โอ้โห แม่เก่งจริงๆ ได้3ดาวซะด้วยด่านแรก มาครับ ด่านที่2เหมือนว่าจะมีเป็นลูกแก้วน้ำเหมือนเราอยู่ใน ใต้บาดาล หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แมนโอ้ ทำไมมันช่างดูง่ายอะไรสักขนาดนี้ โอ้ ผมรู้สึกว่ามันง่ายแปลกๆเลยนะเดี๋ยวไม่อุ้ยยังดีนะยังรอดอยู่แล้วอุ้ย แม่ ตายจนได้ แต่ถือว่าเกมนี้นะครับมันจะดีตรงที่มันมี checkpoint เราก็เลยไม่ต้องแบบไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น มันก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยเสียเวลาชีวิตมากเท่าไหร่ มันก็เป็นเกม ไม่ใช่เกมคลายเครียดแล้วแต่บอกว่าเกมคลายเครียดเหมือนเกมเพิ่มความเครียดกว่าเดิม เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวโอ้โหเรียบร้อยนี่แค่ด่าน2แล้วเนี่ยไม่อยากคิดเลยว่าถ้าด่านสุดท้ายมันจะเป็นยังไง ว้าว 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 มาตายแก หยุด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  เฮ้ยเหมือนว่าจะผ่านแล้วทุกคนแม่อะไรมันจะช่างผ่านง่ายซะขนาดนี้เป็นด่าน2ซะด้วย <sighs> มาดูกันครับว่าด่าน3ผมจะทำได้กี่วินาทีเป้าหมายตานี้ครับผมขอแค่30วินาทีแล้วบรรลุเป้าหมายทันทีมาดูกันครับว่าจะทำสำเร็จหรือไม่และเหมือนว่ายังผ่านมาได้โอ้โห และนักแข่งคนนี้ครับบิ๊กไบค์มาวับป๊อปป๊อปป๊อปและตอนนี้กำแพงได้เปิดโอ้โหเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นใจให้เขาโอ้โหแล้วมีระเบิดมาโอ้โหคนนี้นี่มันเก่งจริงๆสามารถลงระเบิดที่ มีระเบิดอีก3ลูกโอ้โหแตกเรียบร้อยแล้วเหมือนว่ายังผ่านอยู่ครับ ซึ่งดาวในเกมนี้นะครับเมื่อเราเก็บเนี่ยมันจะสามารถนำไปซื้อมอเตอร์ไซค์ได้ ไม่ ม้วนม้วนม้วนเอ้ยอ๋อลืมบอกว่าเกมนี้ถ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อย เมื่อกี้เราเร่งคันเร่งเร็วไปหน่อยเกมนี้ถ้าม้วนนะครับมันจะได้ลบ ไม่ยังไม่ทันนี่โชว์ม้วนโชว์ม้วนไม่โอ้โหยังไม่ทันโชว์ม้วนเลยโชว์กาดซะมากกว่า นี่เดี๋ยวทำให้ดูเรียบร้อยครับทุกครั้งที่เราฟลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านม้วนหน้าหรือม้วนหลังเราก็จะ ไม่ เดี๋ยวหยุด หยุดไปสิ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 ไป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 อย่าไปเยอะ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  โอ้ รู้สึกเหมือนได้กลับไปใช้ชีวิตในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ผมไม่ต้องทำอะไรเลยมือเปล่าครับโอ้โหคนนี้นี่มันเก่งจริงๆขนาดยกมือขึ้นเนี่ย ยังผ่านนะโอ้โหโคตรเทพ สูตรโอ้โห13วินาที ให้ตายเดี๋ยวนี่ผมกดแบบนี้แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องกดที่ กดตัวที่ไปทางซ้ายอ่ะ ฟับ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 เฮ้ยยังรอดอยู่โอ้ย เมื่อกี้คิดว่าชะตาชีวิต โฆษณาอีกแล้ว เฮ้ยเกมนี้เคยเห็นเลยในโฆษณาใน YouTube อยากลองเล่นตั้งนานแต่ขี้เกียจโหลดมันเปลืองเมมเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าใน Y8 เอามาแต่ว่ามันข้ามเวลาให้เราได้ดีนะครับ เลเวล1คืออะไรอ่ะ กดไม่ได้ทุกคนอันนี้ได้ละ ตายซะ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  มาครับ เยี่ย มาครับมีโจรอยู่ตรงนี้มีระเบิดอยู่ตรงนี้เราจะช่วยให้คนรักสองคนนี้ไปเจอกันได้ยังไงเริ่มจากการดึงซับอันนี้ก่อน กดแล้วมันไม่ไปอ่ะมันจะสอนอะไรนักหนาเนี่ยมีเครื่องเนี้ยผมกดไม่ไปเลย ถ้าเราดึงตรงเนี้ย <laughs> บอกเลยว่าโจรเจอผู้หญิงชัวร์ เรียบร้อยโจรตายเสร็จปุ๊บเนี่ยต่อ มันจะสอนทำไมอ่ะ เกมง่ายจะตายโอ้ เอ้า หมดเวลาแล้ว โอ้ วันนี้นะครับผมใจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ยังไม่เคยเล่น Y8 ในระบบFlash Player นะครับ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็น HTML5 นะครับ ก็อย่าลืมรีบไปลองเล่นกันเลยครับ เพราะว่าคุณใจเนี่ยลองมาแล้ว ขอบอก ตอนนี้ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย